น้องบอกกลับเลยนะ นะบอกกลับเลยนะ อืมบอกกลับเลยนะ อืม บอกกลับเลยนะบอกต้องไปทำงานแล้วนะ กลับมา เลี้ยงชานมแล้วนะชานมนะ อืมบอกกลับกันนะ อืม กลับก่อนนะโอเคโอ้น้องอย่างงุดงิดเลยน้องจอบงุดงิดใส่พอนะอืมโอเคไป ไปหายายก่อน ยาย ไปเลยยายเออ
โอ้ยกลับแล้ว
อืม
อ่า
กลับแล้วกลับไปทำงานแล้ว
ฮะ ไปตึงงานเนี่ยต่อร้อยบาทเลย
มันเหนื่อยๆจังเดือนนี้มาเยอะ
เออ
เหนื่อยๆเพลียๆจังพ่อไม่ค่อยได้หยุดอะไรนะยายนะ
โอ้ยอย่าได้ยึดอยู่ประมาณเนาะเดี๋ยวเดินไปนู่นไปนี่ได้หมด
เออนู่นแหละ
อ๋อ
กี่รถแหละนู่นแหละนี่ยาย
นั่นไง
ได้มาทำก็ถือว่าได้ใบใจ
มันมาตั้ม มาตั้มไม่รู้มันประมาณเนาะไม่ใช่ที
เฮ้อนั่นแหละแต่ว่าเหนื่อยๆจัง
เออต้องไปหนูก็ทำงานทำงานที่นะ
มันยาย เราอาชีพทำงาน
เออเดี๋ยว
ไปเลยยาย
กินแล้วกินข้าวแล้วน้ำจุบเดี๋ยวเละเดนี่ วิสวาดีดูอะไรอะไรกันเดี๋ยวนั่นเลยนะ
เออยายก็ไปแล่ละ
โอ้บัวดูอยู่ ดู
เออแต่จานมยังอยู่เลยจานมยังอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในห้องเนี่ยนุ่มมาเอาของ
ว่าไม้เพื่อ อยู่หน่อย ฮะ โอ้นะฮะ
อืม
ไอ้เราก็เลย
อืม มาเอาของแลเดี๋ยวน้องนุ่มมา
เดี๋ยวมันไปไหนแล้ว
ไปจะอวด
โอ้เดี๋ยวว่าแล้ว
อืม
เดี๋ยวว่าเนี่ย
เออเดี๋ยวน้องนุ่มมามันข้างจานมมาในห้อง
มันกันจะดูไหม แล้วมึงมันไปแล้วไปแล้ว
มันแลไปขึ้นไอ้รถไฟที่ปากคลองนี่ยาย
ฮะ โอ้โอ้ไปจึงอันด้วยมันกันนี่มันจะไปไปได้เร็วนะ
มัน
โอ้
ไม่ได้แวะไปไหนแล้วไปขึ้น
ข้าวกินนะดูข้าวยังยังข้าว
ไม่ไม่อยากกินแล้ว
ฮัน
อืม
นี่ต้มหนุกต้มหนุกก็นำจุ๊บเอ็ดนึงค่อยน้อยนึงนะกินปะโซ่ไปนะ
อืม ไม่ไม่กินแล้วยายเดี๋ยวก็ไปหากินข้างหน้า
ไอ้มันกันด้วยไม่โต้มันจะยังเนาะ
เออ
ทำไก่ข้าวไปแล้วนี่นะ
เออมันเนี่ย
เออไปขึ้นรถไฟป่าร้อยนึง
เนี่ยตัวเดียวนี่สิบโมงนี่
นั่นโอ้เด็กไป
อืม
เออเอออีมันดึงเวลาประมาณ
เออตั้งแต่อยู่ดูแลตัวเองดีๆยายเออ
อ่าเออเออมาหรือไม่จ่ายมาหรือไม่
เออเออ เออโอเค
ใช่
แวะซื้อเสบียงครับผมได้ไปกินบนรถไฟครับทุกคนครับและก็นี่คือขนมรังผึ้งครับผมทุกคนเคยกินกันไหมครับผม สามแผ่นครับผมยี่สิบบาทครับนี่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่สถานีปากคลองแล้วนะครับทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้รถไฟกำลังจะมาแล้วครับทุกคนครับโนครับผม การกลับไปทำงานครั้งนี้ครับผมต้องยาวนานอีกแล้วครับทุกคนกว่าจะได้กลับก็เป็นเดือนเลยครับทุกคนครับ นี่ครับรถไฟก็มาแล้วผมเราก็คิดถึงบ้านซะด้วยผม เลยนู่นู่นู่พีเอ็มพีเอ็มครับผม เราก็นั่งรถไปกับพี่เอ็มด้วยนะครับวันนี้ครับผมนี่ครับขออนุญาตขึ้นรถก่อนครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากซองก่อนท่านลงจากขบวนรถเพื่อสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนได้ครับ
โอเคครับทุกคนครับผมก็ขึ้นรถไฟแล้วผม ไป
ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
วันนี้คนน้อยครับผม คนน้อยมากทุกคน
ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี
โอ้พี่เอ็มสวัสดีครับพี่บ่าว พี่ตุ๊กสวัสดีครับว้า นางโง่นอนมาแต่เช้าเลยพี่ตุ๊กนะวะ โอ้จบกันแล้วเลยก่อน โอเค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 
ระหว่างทางครับทุกคนครับนี่คือพัทลุงบ้านผมครับผมและก็ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือเขาอกทะลุครับที่จังหวัดพัทลุงครับผมดังมากครับทุกคนครับแล้วก็สวยมากๆเลยครับทุกคนครับ นี่แหละครับบรรยากาศสองข้างทาง รถไฟวิ่งผ่านจากบ้านไปไกล ไปทำงานต่างถิ่นครับทุกคนครับ ไปทำงานต่างถิ่นย่อมมีการคิดถึงครอบครัวคิดถึงแม่ เป็นธรรมดาครับทุกคนครับ นี่แหละครับผมชีวิตลูกผู้ชายครับผมที่ไม่ได้มีเพียบพร้อมมากมายครับทุกคนครับ ก็ต้องออกจากบ้านแล้วก็ไปทำงานเก็บเงินเพื่อที่ว่าจะได้มาอยู่บ้านครับผม นี่แหละครับบนรถไฟครับผมจะมีของกินแล้วก็ของมาขายเยอะแยะมากมายเลยนะผมนะอยู่ที่แบบใครชอบกินอะไรก็จะซื้อไอ้นั้นนะผมนะนี่ครับพี่สุขครับผมพี่ชายของผมเองครับผมแกซื้อนี่ครับ นี่ดูครับลูกชุบครับทุกคนครับ อ่าลูกชุบใครเคยเห็นบ้างครับทุกคนครับเดี๋ยวนี้ลูกชุบก็หากินยากแล้วนะทุกคนนะ นี่แหละครับบรรยากาศบนรถไฟครับผม แล้วก็พอได้กินครับทุกคนครับก็ยี่สิบบาทแค่นั้นครับทุกคนครับดูครับผมของก็ขายถูกๆครับแล้วก็นี่คือพี่เอ็มครับผมพี่ชายที่อยู่กองร้อยเดียวกับผมครับผมเป็นรุ่นพี่ของผมครับแล้วก็ผมซื้อขนมจีนมาครับผม
มันถอดมันเว้ย นี่ถอดมัน
แล้วก็เอามาแบ่งกันกินครับผมนี่ก็เป็นทอดมันครับผมแล้วก็มีไข่เป็ดด้วย
นี่พักพักอะไรอ่ะ
มีผักหนอด้วยครับซื้อขนมจีนนะผมนะบ้านผมนะครับตอนเช้าๆเขาจะกินขนมจีนกันนะทุกคนนะ นี่แหละครับเสน่ห์ของพัทลุงครับผม
น้องไม่เปิดได้ไปหนังไม่เลยใจไหมนะ
มัน เนี่ย
วัดมาลีเลย
ไอ้ยาน่ากินนัดเรมเหนื่อยแล้วถึง
กินวันนั้นกับเลย
พี่ตุ๊กชิมก่อนนะ
นี่ใจนี่ไปกันเลยกินกินร่วมเดี๋ยวไม่ต้องเกิดกินอะไรที่อยู่นี่
เออ อืม
ก็อย่าต้องไปกัน
ไอ้ยาได้แรงเบมนี่พักนี่ถึงไงกินกัวถอนมัน อย่างร้อยผมซื้อมาคือครบชุดแล้วพี่
โดน
อือหืออันแหละ นอนอนอพักนอ อืมไอ้ยาไปลุกมันพูดบ้างวิ ร้อยผมบอกให้นำไอ้นมจีนปากคอง
ในเด็กเงือก
อืม
และนี่ก็คือบรรยากาศบนรถไฟครับทุกคนครับนั่งกินบนรถไฟแบบชิลๆครับผมเพราะกว่าจะถึงครับทุก
ตัวเลือกเลยนะ ใช่ไงกินเนี่ย
อืมได้แรง
คนครับใช้เวลาประมาณ
เรียกเขาเรียกเบา
เจ็ดถึงแปดชั่วโมงเลยครับทุกคนครับนี่ครับก็แบ่งกันกินครับผม
ไอ้ยา
ตอนไหน แค่ผมนี่ไม่โพ่นี่
สุดยอดเลยมันอยู่
ไม่อาโลนสิวันเปล่าตรงไว้เม็ดจ้ะ
มันมันหนังอยู่บ้านเลย
เอาเดี๋ยว
เลย ปักนอครับ
โอ้ยหมด
อืม
ไงมดว่าหลงนุ่มจีนหลงพี่มาลูก
กิน กินเลยไม่ถึงโลนี่ ผมซื้อมาถึงโลนี่ไม่ใช่ซื้อมาเยอะนี่ เลยร้อย ไอ
ใหญ่นู้นตกใจ้เหรอ
ฮะ
ใหญ่นู้นตกใจว่าโอ้มตกเบากูมันนะนะ
<laughs> ได้แรงเรียมนะปักนอ
ใหญ่อยู่ว่างมาไหนใกล้
กินสุดยอดครับ
เลยเนาะ
แล้วก็ดูบรรยากาศข้างล่างครับบรรยากาศก็โคตรดีอ่ะ
และนี่ก็ดูครับผมบนรถไฟครับนั่งส่องพระกันเลยครับทุกคนครับ
ลูกกองป่าเลยลูก โอ้นี่ครับ
ดูครับผม
เสียนปลาครับ
คือแบบว่างครับผมหาอะไรทำไปเรื่อยๆครับผม
เป็นเสียนปลากันหมดเลยครับ
คุณนู้ก็เอาพระมาให้ดูครับผมดูครับ
ถูกปลา
แต่แต่ไม่ยิง
ส่องกันเลยครับ
เสียนปลากันหมดเลย
ถ้าแท้นะผมไม่ถึงร้าน เอามาอะไร
บ้านบ้าน
ขอแกะดูก่อนได้ไหม
ได้
โอ้ยไม่เจ๊
ผมไป
โอ้ยไม่เจ๊หรอ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศครับผมที่ผมเอามาฝากทุกคนให้ทุกคนได้ดูครับผมดูครับแป๊บเดียวถึงสถานีบางกล่ำแล้วครับทุกคนครับฝนก็ตกครับทุกคนครับอากาศดีมากครับผมอากาศไม่ร้อนคือนั่งรถไฟโชคดีนะผมนะที่ฝนตกแล้วก็แดดไม่มีนะผมนะผมบอกให้นะผมนะถ้าแดดร้อนนะผมนะนั่งรถไฟ จะเหนื่อยมากๆนะครับทุกคนครับ สำหรับใครที่เคยนั่งรถไฟนะผมนะจะรู้นะผมนะการนั่งรถไฟชั้นสามแล้วก็นั่งไปแบบยาวๆนะเหนื่อยแน่นอนครับทุกคนครับ และนี่ก็มาถึงสถานีหาดใหญ่แล้วครับทุกคนครับทุกคนดูสิสถานีหาดใหญ่เป็นเมืองที่วุ่นวายมากๆครับผม ทุกคนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นที่จะขึ้นรถไฟกันก่อนครับ จับจองที่นั่งครับทุกคนครับแล้วก็นี่ผมไปเจอน้องๆทหารนะผมนะกลุ่มหนึ่งนะครับผมนะน้องเขาบอกว่าลาพักกลับบ้านนะครับผมนะ พี่ผมเหนื่อยมากเลยครับผมผมฝึกทหารเสร็จผมก็อยากกลับบ้านกลับไปหาแม่กลับไปหาครอบครัวกลับไปหาคนที่รักครับผมผมก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนะผมนะ การเดินทางนะผมนะ มีเสน่ห์นะผมนะ ไม่ใช่ต้นทางหรือปลายทางที่จะไปนะครับผมนะ แต่มันเป็นระหว่างทางที่เราเจอนะครับทุกคนนะ ว่าเราเจออะไรบ้างครับทุกคนครับ และนี่ก็คือน้องๆทหารนะผมนะ โอ้โห บรรยากาศคือแบบแออัดมาก ตอนนี้คือแบบคนขึ้นมาเยอะแล้วครับทุกคนครับ แล้วก็จับจ่ายหาที่นั่งกันเยอะเลยครับผม สักพักหนึ่งรถไฟก็ออกจาก ชานชาลาครับผม มุ่งหน้าสู่จังหวัดนราธิวาสครับ ตอนนี้ก็อยู่สถานียะลาครับทุกคนครับ แล้วก็เจอแม่ค้าขายไก่ครับผม ว่าจะซื้อไปฝากพี่ๆสักหน่อยครับ
ค้าขายยังไงอะ
อันนี้อันนี้เยอะสี่สิบสามไม้ร้อยหนึ่งฮะนี่สามสิบ
สอง
สามสิบ นี่สามไม้ไม้ร้อยหนึ่งหน้าอก
เอาสามไม้ร้อยหนึ่งไหมคะ
อันนี้หน้าอก
ครับหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับ
อ่าโยมีอันสี่สิบให้สามไม้ร้อยหนึ่งข้าวหลามเอาไหม
ตังค์ไม่พอแล้วไหมคะมีร้อยเดียว
กลัว กลัวกลัวคนตุนี่ อืม
หนึ่ง
ไก่เลปตอนเย็น
สอง สามสี่ห้าพอดีครับ
อ่าพอดี <laughs> เออ เออ
โอ้โห โอเคครับ
เจอ
เดี๋ยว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 ผมเอาตังค์มาอีกก็ได้
จะเอาอะไรอีก
ซื้อข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ยี่สิบสามอันห้าสิบ
โอเคครับโอเคไป
หลังจากที่ผมซื้อไก่ย่างเสร็จครับผม รถไฟก็ได้ออกจากชานชาลา ยะลาครับทุกคนครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดนราธิวาสอีกครั้งครับผม นี่แหละครับผม ระหว่างทางครับผม เราจะเจอ มากมายเลยครับผม แต่สิ่งที่เห็นเห็นที่เจอได้ก็คือบรรยากาศครับทุกคนครับ จังหวัดนราธิวาสครับผม สวยงามมากครับผม เมืองไทยครับ เป็นดินแดนที่เขียวอุดมสมบูรณ์ครับผม เฉพาะภาคใต้ครับทุกคนครับ นี่ครับผม ผมก็นั่งฟังเพลงชิวๆครับผม ไม่มีอะไรทำครับผม นี่ครับ หลังจากนั้นครับทุกคนครับ ก็ใกล้ถึงสถานีที่ผมอยู่แล้วผม ผมก็ต้องเดินจากโบกี้หน้าไปโบกี้หลังนะผมนะ เพื่อจะลงท้ายๆนะผมนะ เพราะว่าจะได้ลงถึงหน้าห้องไงครับทุกคนครับ นี่ครับ ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน
ใกล้ถึงแล้วทุกคนครับใกล้ถึงแล้วโอ้โหโคตรเหนื่อย ประมาณเจ็ดชั่วโมงได้ครับทุกคนครับ ใกล้ถึงเต็มทีแล้วครับ โอ้ดูครับทุกคนครับรถติดยาวเลยครับโอ้โห นี่ครับใกล้ถึงแล้ว โอ้โห กว่าจะถึงครับเล่นเอาซะแบบ เหนื่อยเลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูหมาของเราครับผม พวกหมาจรเหล่านี้มันน่าจะจำผมไม่ได้แล้วมั้ง โอเคครับทุกคนครับถึงแล้วครับผม อ๋ ชานชาลาสุดท้าย ว้าว ในที่สุดก็ถึง สักที ได้เดินเหยียบพื้นแล้วนู่น เห็มตาพ้นเลยเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเอาไว้นู่นเดี๋ยว <laughs> โอเคไปโชคดีโชคดีพี่บ่าว ถึงแล้วครับทุกคนครับไป เข้าห้องกัน โอ้โห เฉอะแฉะไปหมด พี่ลีทำไรวะพี่ลีปิดตู้ เฮ้ย โอ้ นี่เจ้าแมว เดี๋ยวต้องเปิดไฟก่อน ถึงแล้วครับผมนี่ที่นอนผมครับโอ้โหดูดิ ทุกคน นี่ เสื้อขึ้นลาหมดแล้ว นี่กลับแค่สิบสองวันนะเนี่ย แค่สิบสองวันเองนะ โอ้เหนื่อย โอเคครับทุกคนครับมา สรุปให้ฟังวันนี้ก็ผมก็ได้ถึงห้อง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับแล้วก็แบบรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยครับทุกคน จากที่นั่งรถไฟมา แล้วก็เพลียมากด้วย สิบสองวันนี้แบบเรื่องราวแบบเยอะแยะมากมายครับผมที่ผมต้องคิดกลับมาคิดทบทวนตัวของตัวเองครับผม ว่าทำอะไรลงไปพูดอะไรลงไปที่มันแบบ ไม่สมควร หรือว่าทำอะไรได้ไม่ดีไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนครับ ก็แค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนครับผมเดี๋ยวไปดูน้องหมาของเราด้วยครับผม ไป แล้วโอ้ย
ฝนตกด้วยฝนตก
พี่ลีสบายเลยพี่อยู่ข้างล่าง
สบายตลอด
โอ้โห สบายเลยพี่ลี
สบายสบาย
โอ้ใส่หมวกคาวบอยเลยอันนี้
อ่า
เอ อดูเท่เลยพี่
ฝนตกง่ายกันฝน
อ๋อกันฝนใช่ไหมพี่
กันฝนกันแดด
โอ้ ทำอะไรกันนะโอ้โห โอ้โหสวัสดีครับ
ชนะแล้วชนะแล้ว
เอ้ยไม่ได้ เฮ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ ย
นาวินู่นนาวินาวินาวิตายแล้ว
โอ้ยนั่งดูกราฟหุ้นกันอยู่นะครับ หมูและนุ่นเหรอ โอ้ โอ้โห โอ้ตลาดหุ้น เอ้า เอ้า เยเลียน เยเลียน ไอเยเลียนอ่ะ เอ้านี่ นี่ นี่ เฮ้ย มา นิว นิว เยเลียน เอ้าเอ้า เอ้า เอ้าเอ้า เอาเอา เอาเอาเอา เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย เอเลี่ยน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้อืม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 คิดถึงไม่ไหว คิดถึงไม่ไหวเลย โอ้ โอ้โห พอ